เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุ่มเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เนาะ <laughs> ก็เป็นสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ของคุณแม่เทียมจิต หุ่นโพนี่เนาะ ตอนที่หนึ่ง คำถามข้อที่หนึ่ง คุณแม่ละโลกแล้วไปไหน และท่านมีข้อความอะไรฝากมาถึงลูกๆบ้างคะ คำตอบ ก่อนที่คุณแม่ลูกจะเสียชีวิต แต่ท่านมีความรู้สึกเหนื่อยล้า กับการเดินทางกลับจากการทำบุญบวช พระหลานชายเป็นอย่างมาก เมื่อตัวท่านมีความรู้สึกเช่นนี้เนี่ย ตัวท่านจึงอยากที่จะนอนหลับพักผ่อน เพื่อที่ตัวท่านจะได้คลายจากความเหนื่อยล้าดังกล่าว คือเจตนาก็มีเพียงแค่นี้นะต้องการนอนหลับพักผ่อน ให้คลายความเหนื่อยล้า แต่ทว่าการหลับไปของคุณแม่ของตัวลูกในครั้งนี้ เป็นการนอนหลับที่ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ ตัวท่านกำลังจะหมดอายุขัยลงพอดีนี่นะจ๊ะ มันไม่มีนิมิตหมายเลยทั้งเจตนาอยากจะนอนหลับพักผ่อน <laughs> แต่ก็เป็นนิรันดรไปเลย นี่นะ ดังนั้นการหลับไปของคุณแม่ตัวลูกในครั้งนี้ จึงเป็นการหลับที่ทำให้ตัวท่านไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย หรือพูดง่ายๆว่าตัวท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง หลังจากที่คุณแม่ของลูกได้เสียชีวิตไปแล้ว กายมนุษย์ละเอียดของท่านก็ได้หลุดมาจากกายหยาบ พร้อมกับแวบไปเลย ไปเลย ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวยเลย ด้วยอาการที่เหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองประดับ รัตนชาติสวยงามและวิจิตรตระการตาของสวรรค์ชั้นดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตเสบียงแบบทั่วไปในทันที ดุสิตบุรีจ้า
ณดินแดนงดงามแห่งสวงสวรรค์ ดุสิตบุรี เรา เรานักรบกล้า ตามพ่อมาสร้างบารมี ทุ่มเท สุดหัวใจสร้างโลกแก้วที่สวยสดใส เรา ต้องรวมพลัง ร่วมใจกัน สานฝันยิ่งใหญ่ จับมือตามพ่อไป ถึงจุดหมายที่สุด แห่งธรรม ดุสิตบุรีณวงบุญพิเศษแห่งนั้น ดุสิตบุรี แดนสวรรค์เรื่องรองสวัย ช่างงามตระการทิพยวิมานวิจิตรโอฬารบริวารเรียงราย ต้อนรับ ผู้เป็นนายด้วยใจรักภักดียิ่งชีวิตดุสิตบุรี ดุสิตบุรี ที่ตรงนี้แสงธรรมอำไพ
ในตอนนี้คุณแม่ของลูก หรือท่านเทพธิดาสุดสวยก็มีความสุขมากๆที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะตัวท่านกำลังอเลิศเต้ และเบิกบานอยู่การตรวจตาดูทิพยสมบัติที่สวยสดงดงามและสุดแสนอลังการของท่านอยู่ ส่วนสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ของลูก ได้มาเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวยอยู่ที่ ดุสิตบุรีวงศ์บุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์แบบทันทีทันใด หลังจากที่ตัวท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ก่อนที่ตัวท่านจะเสียชีวิต ใจของท่านผูกพันอยู่กับบุญ เพราะตัวท่านเพิ่งจะกลับมาจากการทำบุญบวชพระหลานชายของท่าน กอบกับในช่วงเวลาที่ตัวท่าน ล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า จากการเดินทางไปร่วมงานบุญบวชพระหลานชายเนี่ย ศึกษาไว้นะจ๊ะ ใจของท่านก็เริ่มปล่อยวางและคลายจากเรื่องราวต่างๆ คือจะนอนนะ ก็ปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนสัตว์และสิ่งของเป็นต้น และพูดง่ายๆคือณช่วงเวลาที่ตัวท่านกำลังจะเสียชีวิตนั้น ใจของท่านเนี่ยเกลี้ยงเกลี้ยงและก็ไม่ผูกพันกับสิ่งใดๆในโลกนี้นั่นเอง นี่ฝึกเอาไว้นะ ซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่ตัวท่านกำลังจะใกล้จะหมดอายุขัยลงพอดี เพราะฉะนั้นต้องฝึกปล่อยวางให้เป็นนะ สั่งสมบุญแล้วพอถึงเวลาแล้วก็ปล่อยวาง เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย จึงส่งผลทำให้ ผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ ตั้งใจ ทุ่มเทสั่งสมร่วมกับมหาปูชนียาจารย์ และหมู่คณะมาอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงหกปีก่อนที่ตัวท่านจะเสียชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบุญหล่อหลวงปู่ทองคำพระผู้ปราบมาร บุญมาฆบูชาบุญองค์พระปิจดี บุญมหาสังฆทานวันคุ้มครองโลกหนึ่งหมื่นวัดสองหมื่นวัด บุญวันวิสาขบูชา บุญวันสมาธิโลกปฏิตาเปรียญธรรมเก้าประโยค บุญกฐินบุญโมดลหลังคามหารัตนวิหารคต บุญอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์และบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจ เพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย เราไปถึงบุญที่ตัวท่านได้ยกลูกสาวท่านได้มาสร้างบารมีเป็นอุบาสิกาเขตในอยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นต้น นี่เมื่อใจของท่านว่างๆและบุญเหล่านี้แหละทั้งหมด ได้ช่องตามมาส่งผลณช่วงเวลานั้นพอดี นี่นี่ไงไหมจ๊ะนี่ไง ใครว่าบุญไม่ช่วยนี่ไงล่ะจ๊ะ ช่วยยาวทีเดียวเนอะยาวเพราะชีวิตหลังจากตายแล้วเนี่ยจะยาวกว่าชีวิตที่ยังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เลยจ้ะ ปัจจุบันอายุขัยเฉลี่ยแค่เจ็ดสิบห้าปีที่นู่นปูนปูนปูน เป็นพุทธันดรงี้นะ ด้วยเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้เองเนี่ย จึงส่งผลทำให้หลังจากที่คุณแม่ของลูก ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ตัวท่านจึงได้แวะไปบังเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวยอยู่ที่ ดุสิตบุรีวงศ์บนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์นั่นเอง สาธุจ้ะ ชีวิตในปรโลกนี่ยาวทีเดียวจ้ะ สุขก็สุขนานทุกข์ก็ทุกข์นานนี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แล้วแต่เรานะจ๊ะเราอยากจะสุขนานหรือทุกข์นาน อ่า แม้สุขนานบางทีอาจจะเป็นทุกข์ แม้อยู่บนเทวโลกบนสวรรค์นี่นะจ๊ะ เพราะว่า วิมานข้างๆเขามันใหญ่กว่า มีทิพยสมบัติมากกว่าอะไรมากกว่า เออทั้งๆไอ้ก็เป็นทีมเดียวกันนะนะแต่ตอนนั้นเราประมาทชะล่าใจกันไป นี่เห็นไหมจ๊ะเพราะนั้นเวลาอายเนี่ยอายนานนี่นะเออ ทำไมของเขานี่นะ เป็นทองประดับรัตนชาติหรือทองแก้วไม่เราทอง ปนไม้เงี้ย ทองปนเงินอะไรเงี้ยเนาะ มันสิอายยาวทีเดียว แล้วเวลานั่งเทวรถมาทำไมเราต้องหลบข้างทาง อ๋อเขามีบริวารมาเขาไป เฉลุยเลยเนี่ยไปก่อน นี่นะ เวลานั่งในเทวสภาโอ้ โน่นปูนก็ไปอยู่ข้างหน้าเราปืนถอยหลังมา แพ้รัศมีเขาเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ ทั้งรัศมีทั้งกำลังบุญทิพยสมบัติอะไรดังกล่าว ได้ด้วยบุญที่แล้วแต่เราจะทำ โอกาสมีเท่ากัน นี่นะจ๊ะ เราจะทำเท่าไหร่แล้วแต่เรา นี่เราต้องทำเอง แม้จะเป็นเนื้อนาบุญในเดินธุดงค์เนี่ยก็ต้องเดินเองทำเองเวลาจะไปโปรยดอกดาวโรยก็ต้อง โปรยเองเหมือนกันนะจ๊ะนี่นี่เป็นเรื่องสำคัญเนอะ เหมือนเราเวลาเรารับทานอาหารเราก็ต้อง ทาน เองเองทั้งสิ้นหายใจก็ต้อง หายใจเองนี่นี่จะสำคัญเนาะ ในเวลาต่อมาพระธรรมกายก็ได้เมตตาเยี่ยมท่านเทพธิดาหรือคุณแม่ลูกที่วิมานทองของท่าน เพื่อให้ท่านได้ฝากข้อความมาถึงตัวลูกและลูกๆของท่านที่อยู่ในเมืองมนุษย์ โอ้ตอนนี้โลกและสวรรค์ไม่ห่างไกลกันเลยเนี่ยถูกเชื่อมด้วยองค์พระเห็นไหมจ๊ะ ซึ่งท่านเทพธิดาใหม่หรือคุณแม่ลูกก็ได้ฝากสารแห่งความรัก และความคิดถึงมาถึงตัวลูกและทุกๆคนในครอบครัวของท่านในทำนองที่ว่า ในตอนนี้เนี่ยตัวท่านมีความสุขมาก ท่านได้เห็นผลแห่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมเอาไว้แล้ว นี่นะจ๊ะเห็นหมดเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะบุญลักลอบทำความดีก็ตาม หรือซ่อนเร้นหรือทำอย่างเปิดเผยหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นหมดเห็นหมดซึ่งบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ทำไปนั้นไม่ได้สูญสลายหายไปไหนเลย เพราะทันทีที่ตัวท่านได้เห็นทิพยสมบัติต่างๆของท่านแล้วท่านก็รู้ได้ทันทีว่าทิพยสมบัติต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยผลแห่งบุญอะไร อย่างนี้ดีไหมจ๊ะ อย่างนี้ปลื้มไหม นี่ไงซึ่งณตอนนี้ตัวท่านเข้าใจแล้ว ภูมิใจและดีใจกับสิ่งที่ลูกสาวของท่านทั้งสองคน ได้ทุ่มเททำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นั่นคือการที่ตัวลูกเองได้มารับบุญเป็น อุบาสิกาเขตในอยู่ที่วัด และการที่ลูกสาวคนโตได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร เพราะสิ่งที่ลูกสาวทั้งสองท่านกำลังทำอยู่นี้ล้วนเป็นบุญอันมหาศาล ที่จะติดตามตัวลูกทั้งสองไปทั้งสิ้นเลย ตัวท่านอยากให้ลูกทั้งสองลูกสาวทั้งสองท่าน สั่งสมบุญสร้างบารมีกันให้เยอะๆแล้วให้ช่วยกันประคับประคองและชักชวนทุกคนในครอบครัวให้มาสั่งสมบุญร่วมกับตัวลูกทั้งสองด้วย ตัวท่านอยากให้ลูกๆทุกคนของท่านรักและสามัคคีกัน เพื่อที่ลูกๆทุกคนจะได้บุญกันไปมากๆเพราะสิ่งต่างๆในโลกมนุษย์นั้นเทียบไม่ได้เลยกับทิพยสมบัติของท่านณตอนนี้ ยืนยันโดยชาวสวรรค์ นี่นะ นี่ชาเทพธิดาใหม่ แต่ท่านปรารถนาอยากที่จะให้ทุกๆคนได้มาเสวย ทิพยสมบัติที่สวรรค์แห่งนี้ด้วยกัน แต่นั้นตัวท่านยังอยากให้ทุกๆคนสั่งสมบุญให้ตลอดต่อเนื่องอย่าได้ขาด และทุกๆครั้งที่ลูกๆท่านได้สั่งสมบุญแล้วก็ขอให้ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมาให้ท่านอีกบ่อยๆ ให้ท่านด้วยนี่นะจ๊ะ ส่วนวิบากกรรมที่ทำให้คุณแม่ลูกต้องมาป่วยเป็นโรคหัวใจนั่นนะจ๊ะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะอืม นี่เราฟังมาหลายเคสแล้วอะไรที่เกี่ยวกับหัวใจนี่นะจ๊ะ ว่าวิบากกรรมความเมที่ตัวท่านได้ไปทำร้ายจิตใจ สาวๆของท่าน ในหลายภพหลายชาติที่ผ่านมา ได้ช่องตามมาส่งผล นี่นะจ๊ะ เนี่ยทำไว้นี่กี่ภพกี่ชาติก็ตามก็คอยหาโอกาสตลอดเวลาพอได้ช่องกับ ปุ๊บมาเลย เรื่องก็มีอยู่ว่า ในหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาเนี่ย คุณแม่ลูกได้เป็นกุลบุตรสุดหล่อ มาเท่เจ้าเสน่ห์ เมื่อตัวท่านได้ภพชาตินั้นเติบใหญ่ตัวท่านก็ได้ไปสมัครเป็นรั้วของชาติ หรือเข้ารับราชการเป็นทหารนั่นเองนี่นะจ๊ะ หลังจากใจนายทหารหนุ่มเจ้าเสน่ห์มาเท่ หรือคุณแม่ลูกในภพชาตินั้น ได้รับการบรรจุให้เป็นนายทหารแบบเต็มตัวแล้ว ตัวท่านในภพชาตินั้นก็ได้รับมอบหมาย จากส่วนกลางออกตระเวนไปติดต่องานราชการในสถานที่ต่างๆซึ่งทุกๆที่ที่ตัวท่านในภพชาตินั้นไปติดต่องานราชการ ตัวท่านก็จะชอบหว่านเสน่ห์ให้กับบรรดาสาวๆสาวๆที่ตัวท่านถูกสเปค หรือที่ตัวท่านได้พบได้เจอ จนกระทั่งมีสาวๆเหล่านั้นได้มาติดพันตัวท่านอยู่เป็นจำนวนมากมาย ไม่เพียงแค่นั้นนายทหารหนุ่มเจ้าเสน่ห์มาเทหรือคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ยังชอบให้คำมั่นสัญญากับสาวๆของท่านทุกคนในทำนองที่ว่า ตัวท่านจะรักน้องหญิงเพียงคนเดียว โอ้รู้สึกไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏเลยเนอะ จะไม่ยอมมีใครอื่นเลยนอกจากเธอ โอ้ประโยคนี้นี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย เหมือนกันทุกชาติเลยนะ แล้วเมื่อตัวท่านจากไปแล้วตัวท่านจะกลับมาให้อีกบ่อยๆ นี่สัญญาจ้ะ มันก็เหมือนกันทุกชาตินะเนาะ ในเวลาต่อมาแม้ว่านายทหารหนุ่มเจ้าเสน่ห์มาเท่ หรือคุณแม่ของลูกในภพชาตินั้นจะได้กลับมาหาบรรดาสาวๆของท่านทุกคน <laughs> นักเรียนร้องโอ้โห <laughs> ตามคำมั่นสัญญาที่ตัวท่านได้ให้ไว้กับเธอเธอทั้งหลายก็ตาม แต่พอสาวๆเหล่านั้นได้ทราบความจริงว่า ตัวเธอนั้นไม่ใช่สุดที่รัก ที่รักที่สุดเพียงคนเดียวของนายทหารหนุ่มเจ้าเสน่ห์มาเท่ หรือคุณแม่ลูกในภพชาตินั้น พวกเธอก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากทีเดียว ด้วยวิบากกรรมกาเมที่คุณแม่ลูกได้ไปทำร้ายจิตใจของสาวๆ จนเป็นผลทำให้พวกเธอต้องเสียอกเสียใจ ในความเจ้าชู้ของตัวท่านในภพชาติดังกล่าวนี้เอง จึงได้กลายเป็นวิบากกรรมที่ติดตามตัวท่านนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบัน แม้ว่าวิบากกรรมดังกล่าวจะเจือจางลงไปแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคอยหาช่องตามมาส่งผลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อวิบากกรรมกาเมที่คุณแม่ของลูกได้ไปทำให้สาวๆของท่าน ต้องเสียอกเสียใจจากความเจ้าชู้ของตัวท่าน ในภพชาติดังกล่าวสบโอกาสในช่องส่งผล จึงเป็นผลทำให้ในภพชาติปัจจุบันนี้ คุณแม่ของลูกต้องมาเกิดเป็นผู้หญิงและก็ต้อง มาป่วยเป็นโรคหัวใจอย่างที่เป็นอยู่นี้นั่นเอง ชัดไหม ส่วนว่าคำถามข้อต่อไปจะเป็นเช่นไร จะน่าติดตามและน่าศึกษาเรียนรู้ขนาดไหนก็จะตั้ง อดใจมารับฟังต่อไปในวันถัดไปนะจ๊ะ